เสียให้ค่ะ ปัญหาใหญ่ที่สาวไทยอย่างพวกเราต้องเจอทุกวันเนี่ยคืออีหน้าหี เกิดมาหน้าเป๊ะอีดอกทองแต่ผิวปวกอีสัตว์อยากจะขาวใสสไตล์เกาหลีร้องโอปป้าโอปป้าอีดอกทองก็ทำไม่ได้อีควาย เพราะว่าเกิดในพื้นที่ของเขตร้อนถูกไหมล่ะอีสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยกูมีวิธีง่ายๆเลยจ้าจะมาแนะนำพวกมึงอีดอกทองสำหรับคนที่อยากจะขาวอยากจะใสแต่ว่าไม่ต้องฉีดโอเคนะคะอยากกระจรศักดิ์ส่งของมาหน่อยลูกพ่อจะรีวิว นิดหน่อยแล้วไม่ได้เลยมึงนี่อ่ะวันนี้เนี่ยกูมีนี่ไอ้นี่มาแนะนำจ้ากูต้ากิฟออร่าอีดอกทองหลายคนงงงงงงอีดอกกูต้ากิฟออร่านี่คืออะไรอีควายไม่ใช่ถุงกาแฟแต่อีดอกทองกูต้ากิฟออร่าเนี่ยก็คือสบู่เป็นสบู่สูตรพรีเมียมอีดอกทองเกรดพรีเมียมจ้าซึ่งมีส่วนผสมของธรรมชาติแล้วก็มีส่วนผสมของกูต้าด้วยสำหรับคนที่ต้องการขาวโบ๊ะ ขาวออร่าขาวใสโดยไม่ต้องฉีดอีสัตว์แล้วมันเนี่ยสบู่เนี่ยก็จะช่วยระเบิดขี้ไคลแต่ไม่ระเบิดขี้ควยโอเคนะคะอีดอกทองกำใดใครก่อกำกระดอชักว่าวไปเองค่ะอีสัตว์สรรพคุณของไอ้สบู่นี่นะก้อนเล็กๆแค่นี้เนี่ยอีหน้าหีแต่ว่ามันจะช่วยปรับสภาพผิวของพวกมึงให้ดูขาวกระจ่างใสป้องกันสิวและริ้วรอยจุดด่างดำผิวดูยกกระชับอีดอกทองหนังหีดูเต่งตึงอีสัตว์ผิวละเอียดน่าสัมผัสอีดอกลดรอยไฟไหม้แตกอีควายบางคนหน้าดำเหมือนฟ้าผ่ามาผิวดำเหมือนโดนฟ้าผ่าเหมือนโดนไฟดูดอีดอกทองก็ใช้เข้าไปเซ่รักแร้น่ะง่ามพับน่ะอีดอกทองข้อพับน่ะข้อศอกนี่หน้าหีอย่าปล่อยให้ดำเป็นข้อศอกหมานี่ก็ต้องเอาไอ้นี่จ้าอีดอกถูเข้าไปอัดเข้าไปถูกไหมล่ะบางคนเนี่ยแก้ผ้าออกมาอีดอกหีดำเหมือนกระทะหอยทอดอีควายยอมได้เหรอก็ต้องนี่เลยเจอตัวนี้เลยกูต้ากิฟออร่านี่อีสัตว์อัดเข้าไปฟอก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 แล้วก็ทิ้งไว้สี่นาทีล้างออกอีดอกทองผิวของมึงเนี่ยจะมีออร่าหีของมึงจะเรืองแสงได้โอเคไหมคะอีสัตว์มุงมิงฟุ้งฟิงจะแหละมึงเอ้ยอีดอก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะมีวิธีง่ายๆและต่อไปสาวไทยจะไม่ได้ต้องเจ็บตัวอีกต่ออีสัตว์บางคนนี่ฉีดกูต้าเข้ามาก็ไม่ขาวอีควายต้องเอานี่ฉีดปักเข้าไปที่เส้นเลือดใหญ่ที่กลางกระบาลนี่อีดอกถึงจะขาวง่ายๆเลยจ้าตัวนี้ตัวเดียวตอบโจทย์กูต้ากิฟออร่าห้าหกเจ็ดแปดเสบ้า